สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับ จากอินเทอร์เน็ตตัวร้ายของเรานั่นเอง ป้องกันไม่ให้คอมพิวเตอร์ของเรามีไวรัสนะครับ วิธีการขั้นที่หนึ่งคือ ดูซิว่าไฟของเราติดครบไหม ติดเสร็จครบอ่าทีนี้เรากลัวละหนึ่งเราจะป้องกันเป็นยังไง อุปกรณ์ ถุงยางอนามัยนะครับ วิธีการคือฉีกซอง อย่าให้โดนเล็บนะครับ มือจับเสร็จโดยทำยังไง โดยการพลิกเราเตอร์ของเราขึ้นมา หยิบสายแลนจากด้านหลัง เสร็จนะครับ ทีนี้แล้วก็ใส่ ใส่เข้าไปด้านหลังนะครับ เหมือนเดิม สังเกตไหมครับ แล้วเราก็มาดูกันว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ของเราสามารถใช้งานได้ปกติไหมสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้ากันที่โอเคสักครู่นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาหน้าที่คอมพิวเตอร์ของเราแล้ว ทุกท่านจะเห็นว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ อาจจะช้านิดนึงเพราะมีการป้องกันอย่างดีเยี่ยมนะครับ ในขณะที่ไฟติดครบนะครับ ทุกอย่างครบนะครับ นี่คือการป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าคอมพิวเตอร์ของเรา ขอบคุณครับที่รับชม